ช่วยด้วยหอยทากบุกแปลงสลัด อันนี้นะ คาหนังคาเขาเลยนะเนี่ยกำลังกินเลยอันเนี้ย ตายละ โอ้ย กำลังกินเลยค่ะ ไม่เหลือแล้วต้นนี้ ปกติจะไม่เจอนะคะตอนเช้า ส่วนใหญ่จะออกหากินกลางคืนทำไมวันนี้ตอนเช้ายังไม่ไปไหนเลยเนี่ย ยังกินคาปากอยู่เลยค่ะตาย ตายตาย ทำไมขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปดูแล้วว่าแหล่งกบดานอยู่ตรงไหน ต้องอยู่แถวแถวแปลงผักแน่ๆเลย ต้องไปเก็บเก็บไปแล้ว ต้องไปจัดการแล้ว อืม ดู กินอย่างเมามัน เนี่ยค่ะมารดน้ำต้นไม้ตอนเช้าเจอเลย ผู้ก่อการ ผู้ก่อการร้าย นู่นสลัดเราเรียบร้อย เรียบร้อยเหลือแต่ใบ เรียบร้อยค่ะผู้ก่อการ ผู้ก่อการร้าย ได้ละ สลัดหายไปแล้วค่ะท่าน เรียบร้อย เดี๋ยวจะไปหาสิว่ามีแหล่งกบดานตรงไหน เดี๋ยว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 จัดการเลยเนี่ยเจ้าตัวร้าย นี่ค่ะ โดนหอยกินซะ แปลงนี้ แปลงนี้กินไปอย่างเยอะเลยค่ะหายไปเกลี้ยงเลยค่ะนี่ค่ะ ที่ว่างๆเนี่ย คุณหอยกินเกลี้ยงค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยว่างๆเนี่ยไม่มีต้นเนี่ยคือ โดนรับประทานไปแล้ว ต้นนี้ <laughs> ต้นนี้เหลือ เหลือครึ่งใบ เหลือครึ่งใบ เนี่ยค่ะ นู่นค่ะ กัดไปแล้ว ถึงเราจะมาส่องตอนกลางคืนก็เหอะนะคะ มันก็จะ มันก็จะตัวใหม่ก็จะมาหลังจากที่เรากลับไปนอนแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ลาบคาบไปแล้ว เนี่ยค่ะ ลาบคาบ นี่ค่ะ เหลือแต่ตอ แปลงหนึ่งก็จะเหลือ บางทีก็จะแทบจะไม่เหลือค่ะ แปลง เนี่ยค่ะ แปลงหนึ่งหายไปเลยค่ะ เหลือประมาณสามสี่แถว หายเรียบ แปลงนี้ แปลงนี้ก็หายไป สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดต้น เนี่ยค่ะ อันนี้ อันนี้ก็กัดเมื่อคืน เนี่ย เนี่ยค่ะ เหลือใบทิ้งไว้ให้เป็น หลักฐานนะคะ เกลี้ยงค่ะ เกลี้ยง แปลงนี้ แปลงนี้โดนไป สองต้น แค่สองต้น ยังเหลือค่อนข้าง ไปสามต้น สามต้น ต้นริมนั้นก็โดนไปแล้ว เนี่ยค่ะ อันนี้เพิ่งปลูกได้ประมาณสัก เจ็ดแปดวัน แปดวัน โดนซะ นี่ค่ะ หายเรียบ เกือบครึ่งแปลงแล้วอันนี้ โอ้ เราเจอกองทัพหอยค่ะ ถ้าฝนตกปุ๊บมีความชื้นปั๊บนะมันมาแล้วเจ้าหอยเนี่ย อืม ไม่ไหวเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะ จับหอยไปปล่อยนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ